สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ช่องโม้มั๊ยเนี่ยอีกครั้งนะครับ เคยได้ยินเรื่องน้ำท่วมแปลกๆไหมครับ อย่างที่บอสตันสหรัฐอเมริกา ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ก็เคยมีสึนามิกากน้ำตาล หรือโมลาสทะลักท่วมเมืองมาแล้ว แต่เรื่องที่เราจะเล่าวันนี้มันคลาสสิกและชวนหัวเราะในความมืดมนกว่านั้นเยอะ ลองจินตนาการตามผมนะครับ คุณกำลังเดินเล่นชิวๆอยู่กลางกรุงลอนดอน จู่ๆ ก็มีสึนามิพุ่งเข้ามาหาคุณ แต่ไม่ใช่สึนามิน้ำทะเลนะครับ มันคือสึนามิเบียร์ครับผม ฟังไม่ผิดครับ เบียร์จริงๆ เบียร์สีเข้มๆ ฟองฟอดๆ ปริมาณมหาศาลกว่าล้านลิตร เรื่องบ้าๆ แบบนี้เคยเกิดขึ้นจริงบนโลกของเราครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่กรุงลอนดอน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เพื่อไปพบกับเหตุการณ์ที่ทั้งน่าสลด และพิลึกพิลั่นที่สุดในประวัติศาสตร์ กับเรื่องที่มีชื่อว่า The London Beer Flood หรือมหาอุทกภัยเบียร์แห่งลอนดอนครับ เตรียมแก้ว เอ้ย เตรียมใจของคุณให้พร้อมแล้วไปดูกันว่า เครื่องดื่มแห่งการสังสรรค์จะกลายเป็นอาวุธทำลายล้างมหาประลัยได้ยังไงครับ เครื่องราวของเราเริ่มต้นที่โรงเบียร์ชื่อว่า Mill X and Co Horseshoe Brewery ครับ ตั้งอยู่บนถนนท็อตแนมคอร์ตกลางกรุงลอนดอนเลย โรงเบียร์แห่งนี้ไม่ใช่โรงเบียร์ไก่กาอาราเลนะครับคุณผู้ชม แต่เป็นหนึ่งในโรงเบียร์ที่ใหญ่และโด่งดังที่สุดในอังกฤษยุคนั้นเลย เราต้องเข้าใจบริบทของยุคนั้นก่อนนะครับ ในลอนดอนศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย น้ำดื่มสะอาดสะอาดนั้นหายากยิ่งกว่าทองคำอีกครับ แหล่งน้ำมักจะปนเปื้อนเชื้อโรคจากสิ่งปฏิกูลต่างๆ ทำให้คนท้องเสียกันเป็นว่าเล่น ดังนั้นเบียร์จึงไม่ใช่แค่เครื่องดื่มมึนเมา แต่เป็นเครื่องดื่มที่ปลอดภัยกว่าน้ำเปล่าครับ มันให้พลังงาน เป็นเหมือนอาหารเหลวสำหรับชนชั้นแรงงานเลยก็ว่าได้ และความภาคภูมิใจของโรงเบียร์แห่งนี้ก็คือ ถังหมักเบียร์ขนาดยักษ์ครับ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งนึกถึงถังโอ๊กที่เราเห็นตามหนังนะครับ ไอ้เก้านี่มันคือถังไม้ขนาดยักษ์สูงกว่า ยี่สิบสอง ฟุต หรือประมาณตึกสองชั้นครึ่ง มันถูกยึดไว้ด้วยห่วงเหล็กขนาดมหึมาหลายวงที่หนักวงละกว่าครึ่งตัน นึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเป็นบอสใหญ่ด่านสุดท้ายของวงการเบียร์เลยก็ว่าได้ ซึ่งตอนนั้นมันคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมเลยนะ แล้วในถังบอสใหญ่นี้บรรจุเบียร์เอาไว้เท่าไหร่รู้ไหมครับ มากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านลิตร ถ้าเทียบเป็นเบียร์ไพต์ก็ประมาณ สาม ล้านไพต์ชงเบียร์ทีหนึ่งเลี้ยงคนได้ทั้งอำเภออะคิดดู เบียร์ที่หมักอยู่ข้างในคือเบียร์พอร์เตอร์ครับ เป็นเบียร์ดำที่เกิดจากการใช้มอลต์ที่คั่วจนเป็นสีน้ำตาลเข้ม มีรสชาติเข้มข้น ออกหวานนิดๆ และเป็นที่นิยมสุดๆ ในหมู่ชนชั้นแรงงานลอนดอน เพราะมันอยู่ท้องและราคาไม่แพงครับ สรุปง่ายๆ มันคือเบียร์สำหรับผู้ใช้แรงงานตัวจริง คือถ้าถังนี้มันหลุดมาอยู่ในยุคเรานะ ผมว่าสายปาร์ตี้มีเปิดวาร์ปกันทั่วหน้าครับ ไม่ต้องมานั่งเปิดขวดกันแล้ว ดูจากท่อประปาหน้าบ้านได้เลย แค่คิดก็เมาแล้วเนี่ย และแล้ว One Day of Doom ก็มาถึงครับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ช่วงเวลาประมาณ สี่ โมงเย็น พนักงานคนหนึ่งในโรงเบียร์ ซึ่งเป็นเสมียนดูแลโกดัง ชื่อจอร์จคริกครับกำลังตรวจเช็คความเรียบร้อยตามปกติ ถังยักษ์ใบนี้มันไม่ได้เงียบนะครับคุณผู้ชม มันส่งเสียงลั่นเอียดอาร์ตอยู่ตลอดเวลา ภายใต้แรงดันมหาศาลของเบียร์ข้างใน เหมือนยักษ์ที่กำลังหลับ แต่พร้อมจะตื่นทุกเมื่อ และในวันนั้น จอร์จคริกก็สังเกตเห็นว่าห่วงเหล็กวงหนึ่งที่รัดถังการใยเอาไว้ มันหลุดออกจากเดือยที่ยึดมันเอาไว้ครับ จอร์จที่ทำงานที่นี่มา สามสิบ ปี รู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติ เขารีบไปรายงานหัวหน้าเลยครับ บอกเฮ้ยนาย ห่วงมันหลุดว่ะ แต่หัวหน้าซึ่งเป็นหุ้นส่วนของโรงเบียร์ด้วยซ้ำกลับบอกว่า เอานะไม่เห็นมีอะไรเสียหาย ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวส่งจดหมายบอกให้ช่างมาซ่อมก็แล้วกัน คือด้วยความที่มันเคยเกิดเหตุการณ์ห่วงเหล็กร้าว หรือหลุดแบบนี้มาแล้ว สองถึงสาม ครั้งต่อปี หัวหน้าแกก็เลยชะล่าใจ คิดว่ามันยังรับไหว อารมณ์เหมือนเราเห็นไฟ engine รถขึ้นโชว์อะครับ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไปเช็คแล้วกัน วันนี้ขับรถกลับบ้านก่อน ความชิลระดับผู้จัดการ หรือเหมือนเห็นรอยร้าวบนผนังบ้านแล้วบอกว่าแค่ทาสีทับก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง นั่นแหละ ความชะล่าใจคือบ่อเกิดแห่งหายนะของจริง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนครับ หลังจากจอร์จเดินออกมาได้แค่ชั่วโมงเดียว ขณะที่เขากำลังนั่งจิบชาอยู่ในห้องทำงานชั้นสอง ห่วงเหล็กที่เหลือมันทนแรงดันมหาศาลจากเบียร์ล้านกว่าลิตรไม่ไหวอีกต่อไป ถังไม้ขนาดยักษ์แตกพะโละออกมาราวกับระเบิดเวลา และนั่นเป็นแค่การเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริงครับ แรงระเบิดของถังแรกมันรุนแรงเหมือนกระสุนปืนใหญ่ มันพุ่งไปกระแทกถังอื่นๆ ในโรงเบียร์จนแตกเป็น domino effect ทีนี้แหละครับ คลื่นเบียร์พอร์เตอร์สีดำมืด ความสูงประมาณ ห้า เมตร ก็ทะลักออกจากโรงเบียร์อย่างบ้าคลั่ง มันไม่ได้มาแบบนุ่มนวลนะครับ คลื่นเบียร์นี้มีพลังทำลายล้างมหาศาล มันพังกำแพงอิฐด้านหลังของโรงเบียร์ที่หนาถึง ยี่สิบห้า ฟุตจนราบเป็นหน้ากลอง จากนั้นคลื่นเบียร์ก็ถาถมเข้าใส่ย่านเซนต์จีรุกรี ซึ่งเป็นย่านสลัมที่คนจนไอริชอาศัยอยู่กันอย่างแออัด บ้านเรือนส่วนใหญ่เป็นชั้นใต้ดิน และสร้างแบบง่ายๆ ติดกันเป็นพืดเลยครับ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ คนสมัยนั้นกำลังใช้ชีวิตปกติ บางคนกำลังทำกับข้าวอยู่ในชั้นใต้ดิน บางคนกำลังนั่งดื่มชากับครอบครัว จู่ๆ ก็มีกำแพงเบียร์พุ่งเข้ามาในบ้านโดยไม่ทันตั้งตัว มันไม่ใช่แค่เบียร์นะครับ แต่มันมาพร้อมกับเศษซากปรักผักพังของกำแพงโรงเบียร์และถังไม้ขนาดยักษ์ มันเหมือนคลื่นสึนามิที่เต็มไปด้วยเศษซากอันตราย มีเรื่องเล่าของเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อแฮนนาแบมฟิล เธอกับแม่กำลังดื่มชาอยู่ในบ้าน ทันใดนั้น คลื่นเบียร์ก็ซัดเข้ามาทำให้ทั้งคู่เสียชีวิต หรือโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจที่สุดก็คือ ครอบครัวชาวไอริชที่กำลังจัดงานศพให้ลูกชายวัยสองขวบ ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันก่อน พวกเขารวมญาติกันอยู่ในห้องใต้ดิน เพื่อสวดปรารถนา ทันใดนั้น เบียร์ก็ทะลักเข้าไปกวาดทุกคนในห้องนั้นจนเสียชีวิตทั้งหมด ห้า คน เป็นโศกนาฏกรรมซ้ำซ้อนที่น่าเศร้ามากครับ หลังคลื่นเบียร์สงบลง ถนนทั้งสายก็เจิ่งนองไปด้วยเบียร์ผสมกับโคลนและสิ่งปฏิกูล กลิ่นยีสต์ กลิ่นแอลกอฮอล์และกลิ่นอับชื้นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ มีผู้เสียชีวิตที่รับการยืนยันจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมด แปด คนครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก สาเหตุการเสียชีวิตก็มีทั้งจมเบียร์ ถูกซากปรักผักพังทับ และบางรายเสียชีวิตจากพิษสุราเฉียบพลันในอีกไม่กี่วันต่อมา ซึ่งนี่นำไปสู่เรื่องเล่าสุดพีคครับ เรื่องที่มันกลายเป็นตำนานเมืองไปแล้วก็คือ มีข่าวลือแพร่สะพัดออกไปว่า มีเบียร์ฟรีกลางถนน พระคุณ พอข่าวนี้แพร่ออกไปเท่านั้นแหละครับ ชาวลอนดอนบางส่วนก็แห่กันเอาหม้อไหถ้วยชาม หรือแม้กระทั่งใช้มือสองข้าง นี่แหละครับ วักเบียร์จากถนนไปดื่มกันเฉยเลย เดี๋ยวก่อนนะครับ เพื่อความเป็นธรรมกับคนสมัยนั้น นักประวัติศาสตร์หลายคนมองว่าเรื่องนี้อาจจะถูกแต่งเติมให้มันดูเกินจริงไปหน่อย ความจริงคือมันเป็นสถานการณ์ที่โกลาหลมาก ผู้คนพยายามขุดหาผู้เสียชีวิต ไม่ใช่ตั้งวงปาร์ตี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะมีคนฉวยโอกาสจริงๆ เพราะความยากจน แต่ลองคิดดูสิครับ นั่นมันเบียร์ผสมซากปรักผักพังนะ แถมยังมาจะปนเปื้อนเชื้อโรคจากถนนในยุค พันแปดร้อย ที่ระบบสุขาภิบาลยังไม่ดีด้วย แค่คิดก็ขนลุกแล้ว แล้วเรื่องทางกฎหมายล่ะ โรงเบียร์โดนฟ้องไหม คำตอบคือ ไม่ครับ ศาลและคณะลูกเขนตัดสินว่าเหตุการณ์นี้เป็น act of God หรือเหตุสุดวิสัยจากพระเจ้า พูดง่ายๆ คือซวยเองไม่มีใครผิด โรงเบียร์รอดตัวไปแบบงงๆ เพราะในยุคนั้นมันไม่มีมาตรฐานความปลอดภัยทางวิศวกรรมที่ชัดเจนให้เอาผิดได้ แถมยังได้รับการยกเว้นภาษีเบียร์ที่เสียไปอีกด้วย ซึ่งคิดเป็นมูลค่าหลายพันปอนด์ในสมัยนั้น หรือเทียบเท่าเงินหลายล้านบาทในปัจจุบันเลยทีเดียว โอ้โห รอดไม่พอยังได้เงินคืนอีกครับ สุดท้ายแล้ว โรงเบียร์ Mill X and Co ก็ยังคงดำเนินกิจการต่อไปอีกหลายสิบปี ก่อนจะถูกรื้อถอนไปในปี หนึ่งเก้าสองสอง และปัจจุบันที่ตั้งของโรงเบียร์แห่งนั้น ก็คือโรงเธียเตอร์โดมิเนียนเธียเตอร์นั่นเองครับ ใครไปเที่ยวลอนดอนก็แวะไปดูได้นะ อาจจะได้กลิ่นเบียร์จางๆโชยมาก็ได้ แม้จะเป็นเรื่องน่าเศร้า แต่เหตุการณ์เบียร์ถล่มลอนดอนในครั้งนี้ ก็ได้ทิ้งบทเรียนสำคัญไว้ให้กับอุตสาหกรรมเบียร์ครับ มันเป็นเหมือน wake up call ที่ทำให้โรงเบียร์ต่างๆ ตระหนักถึงอันตรายของถังไม้ขนาดยักษ์นำไปสู่การค่อยๆเลิกใช้ แล้วหันมาใช้ถังที่ทำจากคอนกรีตบุด้วยวัสดุอื่น หรือถังสแตนเลสที่แข็งแรง ทนทาน และปลอดภัยมากกว่าในเวลาต่อมา เรียกได้ว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ปูทางไปสู่นวัตกรรมความปลอดภัยนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ The London Beer Flood เป็นโศกนาฏกรรมที่ทั้งแปลก ไม่น่าเชื่อ และให้บทเรียนกับเราว่า บางครั้งสิ่งที่สร้างความสุขให้เรา ก็อาจกลายเป็นหายนะได้ ถ้าเราประมาท เหมือนกับเทคโนโลยีหรือระบบใหญ่ ๆ ในปัจจุบัน ที่เราเชื่อว่ามันใหญ่เกินกว่าจะล้มนั่นแหละครับ ถ้าชอบเรื่องราวแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องโม้มั๊ยเนี่ยด้วยนะครับ คุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องราวแปลกๆ ในประวัติศาสตร์แบบไหนอีกบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องเล่าสุดพิลึกครั้งหน้า สวัสดีครับ